โอ้ โห มึงเนี่ย ป๊าด สุดยอดนะครับผม อุ
อุ้้ย
ย
เพิ่งครับจุ่มนี่
ออกเป็นจุ่มนะครับ อืมนี่ อุ้ยดอกไงแห้งครับผม
นี่แหละครับผม
อืม
โอ้ยสิบ่ให้สองบ่าวเหลือใจจังไดครับ
เป็น เป็นมูเป็นจุ่มนะครับ มีคือกันตัวอยู่นี่ครับ
เห็ดก่อแดงเด้อครับนี่
นี่ครับแต่ว่ามันเห็ดก่อแดงหลวงเด้อครับผม
คาดว่าสิแม่นอยู่เด้บ่าว
แต่ว่าดอกไงขาไงแห้งครับ
ดอกใหญ่แห้งครับผม
อุ้ย งามเลยครับ ก่อแดงครับ
ขาตันเนาะ
นี่ติละนี่ แกงหวานหวานนะครับ แต่ว่าสีมันบ่คือกันเนาะ
ครับ
อืม
พี่บ่าวต้นเห็ดผึ้งอีหยังบูดอกบักใหญ่นึง พี่
เขาเขาบ่นี่
โอ
โอ้
ย้
ย เห็นไหมครับ โอ้ยยังได้เด้นี่
โอ้ย
เห็ดเผึ้งเขาเหลือง
แม่นครับดอกใหญ่แห้งครับท่าน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาพอกับสองบ่าวครับกำลังขึ้นดอย
สวัสดีครับผม
เพิ่งทางขึ้นดอยครับผม
สถานนี่สุดยอดแห้งครับ นี่เป็นช่วงๆนะ
แม่นครับผมเพิ่นเฮ็ดเป็นช่วงๆเป็นจังสี่ตั้งแต่อยู่ข้างล่างหมดเด้อครับประมาณสิบหกกิโลเมตรครับ บูขึ้นมาได้ครับผม นี่ครับบรรยากาศหาเห็ดเด้อครับผม ไปครับไปไปค่อยลุ้นเบิ่งครับสองบ่าวว่ามื้อนี้สองบ่าวสิหมานบ่ ทางมากอะทุลักทุเลครับผม บ่าวก็ฮอดป่าเห็ดแล้วครับ
เขามากับพ่อเลยครับ เห็ดก้อน้อยครับผม
นี่เฮ็ดหยัง
ยังดอกงามอยู่ครับผม
เห็ดผึ้งก็ออกแล้วครับ
เมนครับเห็ดเผิ่งก็ต้องเห็นเนาะ
เห็ดก่อแดงตัวนี้
เนี่ยเห็ดเผิ่งขาลายเลือดได้นี่
แม่นครับผม
โอ้
เอา
นั่นเมนนี่ เมนคักๆครับ
เห็ดผึ้งเลือดขาลายครับ
ตัวนี้บ่ได้เห็ดเผิ่งเลือดขาลาย โอ้ตัวนี้ก็บ่ได้ครับถือฝน
บ่ได้ ได้อยู่
ได้อยู่
เห็ดแดงล้างซ้ำดอกใหญ่ครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้แล้วครับนี่
เห็นหนาหัวครับผม
อืมยังมีดอกจูมอยู่เนาะ
ครับ ไปจมยังครับเอาไปแล้วบุ
เฮ้ย เป็นบานถิ่นหลายเลยครับ
พี่บ่าวต้นเฮ็ดผึ่งอีหยังบูดอกบักใหญ่นึง พี่
โอ้ย มันเข่าบ่นี่
โอ
โอ้้ย
ย
เห็นไหมครับ โอ้ยยังได้เด้นี่
โอ้ย
เห็ดเพิ่งเข่าเหลือง
แม่นครับดอกใหญ่แห้งครับทางนี้
อืม
อุ้ยใส่เบิ่ง
นี่ เห็นลุงว่าขันอ่อนออกเต็มป่าเลยเนี่ย
แม่นครับ โอ้
อืม
ถ้ามาเมื่อวานนี่คือสิได้จูมหลายเนาะบ่าวเนาะ
แม่นแต่ว่ามันนี่กับบานหลายอยู่เนาะ
ไปไปเบิ่งน้ำสองบ่าวครับผม
ไปครับ
บานหลายแห้งครับผม
ใหญ่ไปเบิดเลยครับคุณ
ได้อยู่ โอ้ยเพิ่งครับจุ่มนี่
ออกเป็นจุ่มนะครับ
โอ้ย
อืมนี่ อุ้ยดอกไงแห้งครับผม
แม่นครับมาคักมาแน่แท้
ข้างในดอกจุ่มเพื่อนนี่เนาะ
อืม
อืมนี่
อุ้
อุ้ย
ย ดอกใหญ่แห้งครับเป็นปากงอด
นี่ล่ะ อุ้ยซ้ำจานเลยพี่น้องเอ้ยมึงนะครับ คิดว่ารอบไม่อีกบ่โดนหรอกครับนี่
แม่นครับ ยังมีอีกอยู่ครับผม
ไม่ใช่ครับ
มีจูมพร้อมครับ
ทั้งบานทั้งสูงเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยฝุ่นข้างลุ่มถึงก็มี
แม่นบ่
นี่ดอกจูดอกบาน
เขาไปข้างในก็ต้องหลายแท้
นี่อันนี้กำลังงางหน้านี่
แม่นครับจูมเนาะ
นี่ครับ
โอ้
ยังงามๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
ลงไปต้องลุ่มนะ
ขาแดงบ่ขึ้นเด้อครับ
เมนครับ แล้วแต่พื้นที่กันเนาะ
แม่นครับ
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะที่เพิ่นเน่าถึงเนี่ย
ครับ
แม่งจอครับ
เห็ดก่อแดงเด้อครับนี่
นี่ครับแต่ว่ามันเห็ดก่อแดงหลวงเด้อครับผม
คาดว่าสิแม่นอยู่เด้บ่าว
แต่ว่าดอกใหญ่ขาใหญ่แห้งครับ
ดอกใหญ่แห้งครับผม
เนาะแต่สีมันบ่แดงคือจังยุดไม่อ่อนครับผม
คนละสายพันธุ์เนาะ
อืม อยู่ในอ่อนเป็นเห็ดก่อแดงหลวงครับผม มีดอกนึง นี่
เห็ดก่อแดงบ้านเฮาเนาะ
เมียนอยู่บ้านเฮากับแบบนี้เนาะ
แบบนี้ แม่นครับ
อุ้ย งามๆเลยครับ ครับ นี่กำลังออกใหม่ก็มี เอาไว้ก่อน โอ้ยตัวนี้บ่ได้ครับ เห็ดก่อแดงครับผม ดอกนี้กำลังออกใหม่ครับนี่ ย่างไปมองไหนกระบาลเบิดครับ ขึ้นมาเมื่อวานก็จะได้ดอกจุ๋มเก็บอยู่ด้วยครับนี่
แม่นหลาย
เมียน กอแดงครับ
ขาตันเนาะ
เมียนติละเนี่ย แกงหวานหวานนะครับนี่
คุณนะครับผมบานเบิดครับผม
เป็นมูเลยครับนี่ นี่พูน โอ้ คืออย่างไม่น่ากลับไปบ่ได้เลยเนาะ
อ่าเมื่อวานนี่เต็มตาใหญ่ครับผม
อุ้ยบ่ว่าแล้วนี่ มันอยู่เตรียมจองตาหมอครับเห็ดระโงก
อ่ะได้ก็ยังกินได้คือเก่าครับผม
แม่น ไปปิ้งตำป่นกับแซ่บครับ
ครับผม
สิบ่มีดอกจูมเลยบ่ โอ้ โห มึงเนี่ย ปาด สุดยอดนะครับผม อุ
อุ้้ย
ย
บ่แม่นห้องโพดห้องผู้เด้อครับผม
นี่ เมียนครับใหญ่แห้ง
ใหญ่อีหลีครับ นี่ครับต่อจาก ดอกขาวก็มาสีเหลืองครับ
เมียน สีเหลืองท่านนี่ก็มีแต่ดอกง่ายใหญ่ครับ นี่ครับ หมู่ว่านเป็น
มันจะดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นหมู่ว่านนี่เป็นจุ่มเบิดแล้วมั้งนี่
ครับ
มือนี้มากเนาะ
บาน
โอ้ย หมู่ว่านไปอยู่ไส
ดอกใหญ่ใหญ่ ว่าไปขาหนอกครับผมบ่ได้เข้ามา
แม่นเขามาที่อุ้ยเต็มตาจุ่มกลุ่มนะครับ
นี่แหละครับผม โอ้ยสิบ่ให้สองบ่าวเหลือใจจั่งใดครับ
เป็น เป็นมูเป็นจุ่มนะครับ
แม่นครับ
นี่
อืมนี่นะ
นี่เป็นดอกงามๆเนาะ
ครับ อู้
อืม
ระโงกขาวยักษ์ครับ
เป็นดอกบานก็เต็มตานะครับ
เอาทุกอย่างเลยครับผมช่วงนี้ฝนฝนตก
ตก
คัก
ตกคักตกอีหลีครับเห็ดกะ เชื่อคนที่เดินกะฝนตกมาอีกเนาะ
แม่นครับ อันนี้ก็แซ่บคือกัน ยังมีจูมอยู่ครับทั้งทุ่ง
มีบอกไงนึงเนี่ยอันนี้กัดเพิ่นน่ะจะว่าข้อหักลง
ไส
เนี่ย
ยังมีไข่อยู่ แม่นบ่
ดูนะ ตัวนี้ก็
ได้บ่บ่ได้บ่ต้องเอา
บ่ได้ครับ นี่ไข่ อืม อืม
บานงามเลยครับ
นี่ครับ อืม บ่อยากคิดภาพแล้วค่ะขันมาเมื่อวานนี่
เป็นสีเต็มตาครับผม
แม่น ดอกเดียวกันได้ครับนี่ หากไม่ซื้อ
อืม ลูกแดงครับผมส้มหรือแดงเนี่ย
สีสมๆครับผม
ครับ นั่งพวกงะครับ
อืม ก็ต้องงะเหมือนซ่าแล้วนี่
ครับ
นี่ครับ มีทั้งไข่มีทั้งจูม
ออกเรื่อยๆเนาะ
หมูขาว ล่อเพิ่นออกรอบสองพึบเนาะ
ครับ
อันนี้ก็พ่อได้เก็บอยู่ครับผม
ก็แดงไงครับ
อืม มีคือกันตัวอยู่นี่ครับ
ดอก
อุ้ย ดอกนี้ แต่ว่าสีเพิ่นบ่คือกันเนาะ
ครับ อืม
อืม
อืมไผว่าบ่มีมีแต่ว่าต้นว่าบ่มี
<laughs> มีอยู่เป็นนางแดดดอกนี้
ใส่ เอา เอาไปแกงครับ
อืม
โอ้บ่ได้ครับ
โอ้ บานก็บ่ได้ครับ อืมจุ่มนึง แดดกำลังออกเมื่อวานก่อนกำลังเห็นกำลังสิออกครับ
ดอกก็งามนะครับ
นี่ครับ ได้เบิดทุกดอกครับ เพิ่นสิออกอยู่เนาะข้างๆนี่พี่เนาะ
ครับ
โอ้นั่นดอกหนึง
ไหน
นั่น มุนบ่หรอ
บ่ได้หรอกครับ
แม่น อืมเพิ่นขึ้นยากเนาะ หากไม้ครับ
ได้อยู่ครับ เอาอยู่
เอาอยู่ครับนี่ อุ้ย ขา
นี่แหละครับเห็ดกอใหญ่ทางสีสีแนวนี้
แต่ละพื้นที่ดอกก็จะบ่คือกันเด้อครับผม
แม่นครับ
อู้เห็ดเพิ่งเขาก็มี
แม่น
นี่นี่ อุ
อื้ ม
ย
ขา
ดอกนึง
น่ะ
อืม นี่เอาเบิ่งสิเปื่อนจักหน่อยเด้อครับ
ครับ
มีต้นเขา โอ้ยยังในสิออกหลายๆเนาะ นั่นบ่ได้ครับ เห็นเป็นแดงง่ายเนาะ หนูแข็งดี บ่ได้ครับ
เดี๋ยวทางซ้ำครับ เบื้องหลังมันเด้อครับผม
แม่นครับบุ้ย
หลายสีสันเนาะ
หลังเพิ่น แม่นครับผม ครับ
แดงหลังซ้ำครับ
แม่นเบิ่งสีเพิ่นที่ละครับพี่น้องหลายสีแห้งครับ เป็นนึงครับ อืมที่ละเพิ่นถือฝนหลายเพิ่นเละไปเลยครับ
ไม่น่าเลยครับ
สีก็ม่วงม่วงเนาะ
ครับ ได้บ่
บ่ได้เบิดเลยครับ
ดอกใหญ่แห้งครับ
ตัวนี้ก็บ่ได้ครับ
บ่ได้ครับผม คือว่าทางปี
เห็นยังท่านเนาะ เพิ่นก็ต้องออกครับ เป็นงูเลยครับ
ดอกใดบ่ได้ก็สิบ่เอาครับ
แม่นปล่อยเพิ่นเป็นเสือไปครับ
บ่ได้
ตัวนี้ก็บ่ได้ครับ
บ่ได้ นิ่มคือกันพี่บ่าว
แม่น เพิ่นออกมาหลายหมื่นนะตัวนี้
ครับ
อืม ตินะ
อย่าเศร้าแห้งเด้อล่ะบ่าว
<laughs> ปีนขึ้นมาว่าหันอยู่แล้ว
พูนครับปีนลงมาปีนขึ้นมาแต่พุ่นครับ
ปีนมาเทิงครับบอกพูดมาเทิงๆกับมีอยู่สัน อุ้ย
พี่ครับ อ้า
ปาด นี่อย่างละเป็นจุ่มอยู่บ้านนี้
เอาเลือกเอาครับผม
เอาแต่ดอกได้ครับ
เรียงทั้งซ้ำ
ดอกน้อยๆนี่ได้เบิดอยู่
ครับ ถ้านี่เป็นดอกใหญ่แห้งเนาะ
แม่น นี่กินได้บ่
ได้บ่
นี่เห็นดอกทองมัน
บ่ได้ครับ
โรยนะตัวนี้คือกันครับ
ได้บ่
อืมนะ
รวยแล้ว
แม่
มันมาจุ่ม
เอ๊ะ โอ้ยบ่ได้ครับ
บ่ได้ ครับสีแดงตาใหญ่ครับผม พี่น้องว่าตาน้อย
โอ้ยบ่น้อยเด้อครับนี่
ตานี่หก หาหกโลครับ
แม่นพายจะมาหลังโกงครับพี่น้อง กว่าสิลงฮอดบ้านเนาะ นี่ งามเลย นี่นี่นี่ดอกนึง
ได้บ่นะ
ได้บ่ โอ้ย ได้ครับ
ได้บ่ได้
บ่ได้ครับ
อืม
บ่ได้ครับ
คุณบ่าวเพิ่ง ผมตกใจเพิ่นครับผม
บ่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวนี้ได้อยู่
ได้ เห็ดก่อแดงครับ บ่ได้
บ่ได้ครับนี่
นี่ครับก่อแดงของแท้เลย
คือเศร้าแท้
เจ้าเด้มันค่อย
นี่ก็บ่ได้ ได้ดอกเดียวครับ เอาละ เต็มตาแล้วครับ
ตอนนี้สองบ่าวพากันออกมาจากป่าเห็ดแล้วครับผมพร้อมสิกลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้เป็นตาเห็ดออกครับ
แม่นครับแดดครับผมมื้อนี้
ท้องฟ้าแจ่มใสครับผมถ่าย แดดจังสีจักสองสามมื้อเนาะ
รับรองเห็ดออกแน่นอนครับผม
อุ้ยคือสิออกหนักออกอลังการอยู่ครับผม
แม่นครับ
ซ้ำนี่ยังอลังการแล้วครับผม
แม่น
มาเบิ่งครับผม
ดีครับโอ้ย
คุณน่ะ
เบิ่งเห็ดรังแหล่สีเห็ดรังแหล่ครับผม
เห็ดหลากสีสันเนาะ
แม่นครับ เห็ดกอครับผมเห็ดรังแหล่ครับเห็ดแดงรังซ้ำครับผมแล้วก็เห็ดระโงกมีทั้งไข่มีทั้งจุ่มมีทั้งดอกบานครับผม
เมื่อวานถามว่าเอานี่สองตาแท้ครับผม
แม่นครับแล้วเราหมู่บ้านนี่ได้แต่ดอกจุ่มแน่นอนครับ
แม่นครับ
นี่กำลังบานใหม่ๆเลยครับนี่
ครับ ตอนนี้สองบ่าวเสียไปทำเชื้อลงสวนเด้อครับผม
แม่นครับผม
ก็บ่ได้เอามาเบิดครับผมก็ปล่อยมันเน่าไว้อยู่ดอยอยู่ครับ
แม่นครับ แม่น
ตอนนี้เป็นพันธุ์เห็ดระโงกยักษ์
แม่น
ครับผม
ดอกใหญ่แห้งครับเนี่ย
แม่นครับผม
เฮ้ย
ครับนี่แหละครับความได้ความหมานสองกระตา ดอกบานดอกจุ่มเอาเบิดครับผมมื้อนี้เพราะว่าเห็ดก็
แม่นครับผม
ระโงกก็เริ่มไหวเนาะพร้อมสิออกสุดใหม่อยู่ครับผม
แม่น แม่นก็ถ้าแดดออกสองมื้อรับรองว่าเห็นโผล่มาอีกแน่นอนครับผม
ครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะขอบคุณพี่น้องเช่นเคยครับผมที่เขามาร่วมเดินทางกับสองบ่าว มาชมคลิปของสองบ่าวตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอด จบคลิปครับผม
แม่นครับผม
ครับ
นี่แหละครับสองบ่าวก็เอาผลงานมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้
ครับ
ก็ถือว่าหมาในร่างกายคือทุกมื้อครับผม
ครับ
แต่มื้อนี้ก็เห็นเห็ดหลากหลายสีขึ้นมาอีกแน่นะครับผม
แม่นแม่นครับผม
เห็ดระโงกกับโพแน่ครับผม
ครับผม
อีกสองสามมื้อนี้พึบแน่นอนครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้มาต้นสวัสดีครับ
มาภูมิสวัสดีครับ
ลมบ่อยๆเนาะ
บรรยากาศ แม่นครับผม